ประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ จากหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต โดยพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี บทที่ สี่สิบสอง ถึงใจถึงธรรมอัศจรรย์ ธรรมคือความสงบใจที่มีธรรมบรรจุอยู่ ก็คือดวงใจสงบระงับจากเรื่องทั้งปวงนั่นแหลโดยความรู้สึกประจำใจอย่างนี้แล ในเวลาไม่นานนัก นับแต่ท่านออกรีบเร่งตักตวงความเพียร ด้วยมหาสติมหาปัญญา ซึ่งเป็นสติปัญญาธรรมจักรหมุนรอบตัวและรอบสิ่งเกี่ยวข้องไม่มีประมาณตลอดเวลา ในคืนวันหนึ่งเวลาดึกสงัด ท่านนั่งสมาธิภาวนาอยู่ชายภูเขาที่มีหินพลานกว้างขวางและเตียนโล่ง อากาศก็ปลอดโปร่งดี ท่านว่าท่านนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ ซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวเพียงต้นเดียว มีใบดกหนาร่มเย็น ซึ่งในตอนกลางวัน ท่านก็เคยอาศัยนั่งภาวนาที่นั่นบ้างในบางวัน แต่ผู้เขียนจำชื่อต้นไม้และที่อยู่ไม่ได้ว่าเป็นตำบลใด อำเภออะไร และชายเขาอะไร เพราะขณะฟังท่านก็มีแต่ความเพลิดเพลินในธรรมจนลืมคิดเรื่องอื่นๆไปเสียหมด หลังจากฟังท่านผ่านไปแล้ว ก็นำธรรมที่ท่านเล่าให้ฟังไปบริกรรมครุ่นคิดแต่ความอัศจรรย์แห่งธรรมนั้นถ่ายเดียว ว่าตัวเรานี้จะเกิดมาเสียชาติ และจะนำวาสนาแห่งความเป็นมนุษย์นี้ไปทิ้งลงในตมโคลนที่ไหนหนอ จะมีวาสนาบารมี พอมีวันโผล่ขึ้นมาเห็นธรรมดวงเลิศดังท่านบ้างหรือเปล่า ก็ทราบไม่ได้ ดังนี้จึงลืมไปเสียสิ้นมิได้สนใจว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องราวกับท่านในวาระต่อไป ดังได้นำประวัติท่านมาลงอยู่ขณะนี้ นับแต่ตอนเย็นไปตลอดจนถึงยามดึกสงัดของคืนวันนั้น ท่านว่าใจมีความสัมผัสรับรู้อยู่เป็นปัจจัยาการ คืออวิชชาปัจจยา สังขารา เป็นต้น เพียงอย่างเดียว ทั้งเวลาเดินจงกรมตอนหัวค่ำ ทั้งเวลานั่งเข้าที่ภาวนา จึงทำให้ท่านสนใจพิจารณาในจุดนั้น โดยไม่ได้สนใจกับหมวดธรรมอื่นใด ตั้งหน้าพิจารณาอวิชชาอย่างเดียว แต่แรกเริ่มนั่งสมาธิภาวนา โดยอนุโลมปฏิโลม กลับไปกลับมาอยู่ภายใน อันเป็นที่รวมแห่งชาติภพ กิเลส ตัณหา มีอวิชชาเป็นตัวการ เริ่มแต่ ยี่สิบนาฬิกา คือสองทุ่ม ที่ออกจากทางจงกรมแล้วเป็นต้นไป ตอนนี้เป็นตอนสำคัญมาก ในการรบของท่าน ระหว่างมหาสติมหาปัญญา อันเป็นอาวุธคมกล้าทันสมัย กับอวิชชา ซึ่งเป็นข้าศึกที่เคยทรงความฉลาดในเชิงหลบหลีกอาวุธอย่างว่องไว แล้วกลับยิงโต้ตอบให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับพ่ายแพ้ยับเยินไม่เป็นท่า และครองตำแหน่งกษัตริย์วัฏจักร บนหัวใจสัตว์โลกต่อไปตลอดอนันตกาล ไม่มีใครกล้าต่อสู้กับฝีมือได้ แต่ขณะที่ต่อยุทธสงครามกันกับท่านพระอาจารย์มั่นในคืนวันนั้น ประมาณราวตีสาม ผลปรากฏว่าฝ่ายกษัตริย์วัฏจักรถูกสังหารทำลายบัลลังก์ลงอย่างพินาศขาดศูนย์ ปราศจากการต่อสู้และหลบหลีกใดๆทั้งสิ้น กลายเป็นผู้สิ้นฤทธิ์ สิ้นอำนาจ สิ้นความฉลาดทั้งมวลที่ครองอำนาจอยู่ต่อไป ขณะกษัตริย์อวิชชาดับชาติขาดภพลงไปแล้ว เพราะอาวุธสายฟ้าอันสง่างามแหลมคมของท่านสังหาร ท่านว่าขณะนั้นเหมือนโลกธาตุหวั่นไหว เสียงเทวบุตรเทวธิดาทั่วโลกธาตุประกาศก้อง สาธุการเสียงสะเทือนสถานไปทั่วพิภพว่าศิษย์พระตถาคตปรากฏขึ้นในโลกอีกหนึ่งองค์แล้ว พวกเราทั้งหลายมีความยินดีและเป็นสุขใจกับท่านมาก แต่ชาวมนุษย์คงไม่มีโอกาสทราบ อาจมัวแต่เพลิดเพลินหาความสุขทางโลกเกินขอบเขต ไม่มีใครสนใจทราบว่าธรรมะประเสริฐในดวงใจเกิดขึ้นในแดนมนุษย์เมื่อสักครู่นี้ พอขณะอัศจรรย์กระเทือนโลกธาตุผ่านไป เหลือแต่วิสุทธิกรรมภายในใจ อันเป็นธรรมชาติแท้ซึ่งแผ่ซ่านไปทั่วสรรพางกาย ร่างกายและจิตใจ แผ่กระจายไปทั่วโลกธาตุ ในเวลานั้นทำให้ท่านเกิดความแปลกประหลาดและอัศจรรย์ตัวเองมากมาย จนไม่สามารถจะบอกกับใครได้ ที่เคยมีเมตตาต่อโลก และสนใจจะอบรมสั่งสอนหมู่คณะ และประชาชนมาดั้งเดิม เลยกลับกลายมาลายหายสูญไปหมด เพราะความเห็นธรรมภายในใจว่าเป็นธรรมละเอียดและอัศจรรย์ จนสุดวิสัยของมนุษย์จะรู้เห็นตามได้ และเกิดความท้อใจ จนกลายเป็นผู้มีความขวนขวายน้อย ไม่คิดจะสั่งสอนใครต่อไปในขณะนั้น คิดจะเสวยธรรมอัศจรรย์ในท่ามกลางโลกสมมุติแต่ผู้เดียว ใจหนักไปทางรำพึงรำพัน ถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครู ทรงรู้จริงเห็นจริง และสั่งสอนเวไนยเพื่อวิมุตติหลุดพ้นจริงๆ ไม่มีคำโกหกหลอกลวงแฝงอยู่ในพระโอวาทแม้บทเดียวบาทเดียวเลย แล้วกราบไหว้บูชาพระคุณท่านไม่มีเวลาอิ่มพอตลอดคืน จากนั้นก็คิดเมตตาสงสารหมู่ชนเป็นกำลังที่เห็นว่าสุดวิสัยจะสั่งสอนได้ โดยถือเอาความบริสุทธิ์และอัศจรรย์ภายในใจมาเป็นอุปสรรคว่าธรรมนี้มิใช่ธรรมของคนมีกิเลสจะครองได้ ถ้าสั่งสอนใครก็เกรงจะถูกหาว่าบ้า ว่าไปหาอะไรมาสอนกัน คนดีๆ มีสติสตังอยู่บ้าง เขาจะไม่นำเรื่องทำนองนี้มาสอนกันดังนี้กันทั่วโลก จะไม่มีใครอาจรู้เห็นตามได้ พอเป็นพยานให้เกิดกำลังใจในการสั่งสอน นอกจากไปอยู่คนเดียวอย่างนี้ พอถึงวันตายเท่านั้น ก็พอแล้วกับความหวังที่อุตส่าห์เสาะแสวงหามาเป็นเวลานาน อย่าหาเรื่องร้ายใส่ตัวเองเลย จะกลายเป็นว่าทำคุณกลับได้โทษ โปรดสัตว์กลับได้บาปไปเปล่าๆ นี่เป็นความคิดที่เกิดขึ้นกับท่านขณะที่ค้นพบธรรมอัศจรรย์ใหม่ๆ ยังไม่ได้คิดอะไรให้กว้างขวางออกไป พอมีทางเชื่อมโยง ถึงการอบรมสั่งสอนตามแนวศาสนธรรม ที่พระศาสดาพาดำเนินมา ในวาระต่อมาค่อยมีโอกาสทบทวนธรรมที่รู้เห็น และปฏิปทาเครื่องดำเนิน ตลอดตัวเองที่รู้เห็นธรรมอยู่ขณะนั้นว่าก็เป็นมนุษย์เดินดินกินผักกินหญ้าเหมือนโลกโลกทั่วไป ไม่มีอะไรพิเศษแตกต่างกัน พอจะเป็นบุคคลพิเศษ สามารถอาจรู้เฉพาะผู้เดียว ส่วนผู้อื่นไม่สามารถ ทั้งที่มีอำนาจวาสนารู้ได้อาจมีอยู่จำนวนมาก จึงเป็นความคิดเห็นที่เหยียบย่ำทำลายอำนาจวาสนาของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะความไม่รอบคอบกว้างขวาง ซึ่งไม่เป็นธรรมเลย เพราะปฏิปทาเครื่องดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพาน พระศาสดามิได้ประทานไว้เฉพาะบุคคลเดียว แต่ประทานไว้เพื่อโลกทั้งมวล ทั้งก่อนและหลังการเสด็จปรินิพพาน ผู้ตรัสรู้มรรคผลนิพพานตามพระองค์ ด้วยปฏิปทาที่ประทานไว้ มีจำนวนมหาศาลเหลือที่จะนับประมาณ มิได้มีเฉพาะเราคนเดียวที่กำลังมองข้ามโลกว่าไร้สมรรถภาพอยู่เช่นนี้ พอพิจารณาทบทวน ทั้งเหตุผล ทั้งต้นและปลายแห่งพระโอวาท ที่ประกาศปฏิปทาทางดำเนิน เพื่อมรรคเพื่อผล ว่าเป็นธรรมสมบูรณ์ สุดส่วน ควรแก่สัตว์โลกทั่วไป ไม่ลำเอียงต่อผู้หนึ่งผู้ใดที่ปฏิบัติชอบอยู่ จึงทำให้เกิดความหวังที่จะสงเคราะห์ผู้อื่นขึ้นมา มีความพอใจที่จะอบรมสั่งสอนผู้มาเกี่ยวข้องอาศัย ที่จะสามารถทั้งสองฝ่าย แต่การแสดงธรรมผู้แสดงต้องมีความเคารพต่อธรรม ไม่แสดงแก่บุคคลไม่มีความเคารพ และไม่สนใจที่จะฟัง ขณะฟังมีผู้ส่งเสียงอื้ออึง ไม่สนใจว่าธรรมมีคุณค่าเพียงไร ขณะนี้เวลาเช่นไร และกำลังอยู่ในสถานที่เช่นไร ควรจะใช้กิริยามารยาทอย่างใด ถึงจะเหมาะสมกับกรณี เห็นเป็นธรรมดาธรรมดาแบบโลก ที่ชินชาต่อธรรมมาจนจำเจ ชินชาต่อวัด ชินชาต่อพระ ชินชาต่อธรรม เหมือนสิ่งธรรมดาทั่วไป อย่างนี้ก็แสดงไม่ลง เราก็เป็นโทษ ผู้ฟังก็ไม่ได้รับประโยชน์ที่ควรจะได้ กว่าจะได้ธรรมมาแสดง ก็แทบกระอักเลือดตายอยู่กลางปากเขาอยู่แล้ว เพราะความพยายามตะเกียกตะกายสุดกำลัง แถมยังนำธรรมมาละลายกับน้ำในทะเลเสียอีก ซึ่งมีที่ไหนท่านพากันทำสืบทอดมา พอจะไม่คิดคำนึงบ้าง สำหรับสมณะซึ่งเป็นเพศที่ใคร่ครวญ แม้แต่กะปิเขายังรู้จักที่ที่ควรละลาย ธรรมไม่ใช่กะปิ จึงควรพิจารณาด้วยดีก่อนจะนำออกมาทำประโยชน์ มิฉะนั้นจะกลายเป็นโทษ โดยไม่รู้สึกและไม่มีอะไรสำคัญในโลกเลย การแสดงธรรมก็เพื่ออนุเคราะห์โรค เหมือนหมอวางยาแก่คนไข้เพื่อหายโรคและทุกขเวทนา หวังความเป็นอยู่สบายเป็นผล ถ้าเขาไม่สนใจอยากฟังก็จะไปกระวนกระวายแสดงธรรมหาประโยชน์อะไร ถ้าเรามีธรรมในใจจริง อยู่คนเดียวก็สบายพอแล้วไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาเพื่อนหรือใครๆมาคุยด้วยเพื่อแก้รำคาญหรือบรรเทาทุกข์ เพราะความอยากเทศอยากคุย ซึ่งเป็นการเสริมทุกข์แก่ตัวเปล่าๆ ผู้ทรงธรรมในลักษณะเช่นนี้ก็เป็นเพียงชื่อเท่านั้น ไม่เป็นความจริงในธรรมอย่างแท้จริง ที่ว่ารู้ธรรมเห็นธรรม ดังพระพุทธเจ้าและพระสาวกทรงรู้เห็น สำหรับผมอยู่คนเดียวเป็นความสนิทใจว่าได้ปรับตัวทั้งทางกายและทางใจได้ดีพอ เพราะผู้มีธรรมคือผู้ไม่กระเพื่อมคะนองทางใจนั่นเอง ธรรมคือความสงบ ใจที่มีธรรมบรรจุอยู่ ก็คือใจดวงสงบ ระงับจากเรื่องทั้งปวงนั่นแล ด้วยความรู้สึกประจำใจอย่างนี้แล จึงชอบอยู่แต่ป่าแต่เขาประจำนิสัย เพราะเป็นที่ให้ความสุขทางวิหารธรรมได้ดีกว่าที่ทั้งหลาย การสงเคราะห์โลกเป็นกรณีพิเศษที่มีเป็นบางการไม่ถือเป็นความจำเป็นเสมอไป ดังสุขวิหารธรรมที่ควรจะทำให้มีอยู่เสมอในเวลาขันธ์ยังครองตัวอยู่ ไม่เช่นนั้นย่อมไม่สะดวกในการครองตัว ธรรมเมื่อมีอยู่กับเรา เรารู้อยู่ เห็นอยู่ ทรงอยู่ จะกระวนกระวายไปไหน ซึ่งล้วนเป็นการแสหาทุกข์ทั้งนั้น ธรรมอยู่ที่ไหนก็สงบสุขอยู่ที่นั่น ตามหลักธรรมชาติแล้ว ธรรมอยู่ที่ใจของผู้ปฏิบัติธรรม ความสงบสุขจึงมักเกิดขึ้นที่นั่น ที่อื่นไม่มีทางเกิดความสงบสุขได้ การแสดงธรรม ผมระวังเอาหนักหนา ไม่แสดงแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะธรรมไม่ใช่ธรรมสุ่มสี่สุ่มห้า การปฏิบัติธรรมก็มิได้ปฏิบัติแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ปฏิบัติอย่างมีกฎเกณฑ์ มีข้อบังคับ มีระเบียบแบบแผน ตำรับตำราพาดำเนิน เวลารู้ก็ไม่ได้รู้สุ่มสี่สุ่มห้า แต่รู้ตามหลักความจริง ตามความสามารถมากน้อยเพียงไร พระนักปฏิบัติจึงควรระวังและสำนึกตัวเสมอว่าเรามิใช่พระสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นพระที่มีระเบียบ ธรรมวินัย คือองค์แทนองค์ของศาสดาเป็นเครื่องปฏิบัติดำเนิน ความสงบเสงี่ยมเจียมตัว ระวังกาย วาจา ใจ ไม่ให้เคลื่อนไปทางผิด นั่นแหละคือพระที่ทรงมรรค ทรงผล ทรงธรรม ทรงวินัย จะสามารถทรงตนได้ดี ทั้งปัจจุบันและอนาคตไม่เสื่อมเสีย ท่านว่าท่านพูดถึงการแสดงธรรม แล้วก็ย้อนมาหาธรรมภายในอีกว่า ขณะที่ธรรมแสดงขึ้นกับใจอย่างเต็มที่ โดยไม่ได้คิดอ่านไตร่ตรองไว้ก่อนเลยนั้น เป็นขณะที่ผิดคาด ผิดหมาย และสุดวิสัยที่จะคาดคะเน หรือค้นเดาให้ถูกกับความจริงของธรรมจริงๆได้ รู้สึกเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่ขึ้นมาในขณะนั้น เป็นการตายและเกิดที่อัศจรรย์ ไม่มีอะไรจะเทียบได้ ความรู้ซึ่งเปลี่ยนตัวขึ้นมาที่ว่าเกิดใหม่นี้ เป็นความรู้ที่ไม่เคยพบเคยเห็นทั้งๆที่มีอยู่กับตัวมาตั้งแต่เดิม แต่เพิ่งมาปรากฏอย่างตื่นเต้นและอัศจรรย์เหลือประมาณเอาขณะนั้นเอง จึงทำให้เกิดความคิดเห็นไปต่างๆ ซึ่งจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง ตอนคิดว่าไม่มีทางจะสั่งสอนคนอื่นให้รู้ตามได้ เพราะธรรมนี้สุดวิสัยที่ใครๆจะรู้ได้ดังนี้ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมีนิสัยผาดโผนมาแต่เดิมนับแต่เริ่มออกปฏิบัติใหม่ๆ ดังที่เรียนแล้ว แม้ขณะจิตจะเข้าถึงจุดอันเป็นวาระสุดท้าย ก็ยังแสดงลวดลายให้องค์พระท่านเองระลึกถึงอยู่ไม่ลืม ถึงกับได้นำมาเล่าให้บรรดาลูกศิษย์ฟังพอเป็นขวัญใจคือ พอจิตพลิกคว่ำวัฏจักรออกจากใจโดยสิ้นเชิงแล้ว ยังแสดงขณะเป็นลักษณะฉวัดเฉวียน เวียนรอบตัววิวัฒน์จิตถึงสามรอบ รอบที่หนึ่งสิ้นสุดลง แสดงบทบาทบทบาลีขึ้นมาว่า โลโป บทความนี้หมายความขึ้นมาพร้อมว่าขณะใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้น คือการลบสมมุติทั้งสิ้นออกจากใจ รอบที่สองสิ้นสุดลงแสดงคำบาลีขึ้นมาว่าวิมุตติบอกความหมายว่าขณะใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้น คือความหลุดพ้นอย่างตายตัว รอบที่สามสิ้นสุดลงแสดงคำบาลีขึ้นมาว่าอนาลโย บอกความหมายขึ้นมาว่าขณะใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้น คือการตัดอาลัยอาวรณ์โดยสิ้นเชิง เป็นเอกจิตเอกธรรม จิตแท้ธรรมแท้มีอันเดียว ไม่มีสองเหมือนสมมุติทั้งหลาย นี่คือวิมุตติธรรมล้วนๆ ไม่มีสมมุติเข้ามาแอบแฝง จึงมีได้เพียงอันเดียว รู้ได้เพียงครั้งเดียว ไม่มีสอง มีสาม มาสืบต่อสนับสนุนกัน พระพุทธเจ้าและพระสาวกล้วนแต่รู้เพียงครั้งเดียว ก็เป็นเอกจิตเอกธรรมอันสมบูรณ์ ไม่แสวงเพื่ออะไรอีก สมมุติภายใน คือขันธ์ก็เป็นขันธ์ล้วนๆ ไม่เป็นพิษเป็นภัย และทรงตัวอยู่ตามปกติเดิม ไม่มีการเพิ่มขึ้น และลดลงตามความตรัสรู้ คือขันธ์ที่เคยนึกคิดเป็นต้น ก็ทำหน้าที่ของตนไปตามคำสั่งของจิตผู้บงการ จิตที่เป็นวิมุตติ ก็หลุดพ้นจากความคละเคล้าพัวพันในขันธ์ ต่างอันต่างอัน ต่างจริง ต่างไม่หาเรื่อง หลอกลวงต้มตุ๋นกันดังที่เคยเป็นมา ต่างฝ่ายต่างสงบอยู่ตามธรรมชาติของตน ต่างฝ่ายต่างทำธุระหน้าที่ประจำตน จนกว่าจะถึงการแยกย้ายจากส่วนผสม เมื่อการนั้นมาถึง จิตที่บริสุทธิ์ก็แสดง ยถาทีโปจะนิพพุโต เหมือนประทีปดวงไฟที่หมดเชื้อแล้ว ดับไปฉะนั้น ไปตามความจริง เรื่องของสมมุติที่เกี่ยวข้องกันก็มีเพียงเท่านี้ นอกนั้นไม่มีสมมุติจะติดต่อกันให้เกิดเรื่องราวต่อไป นี่คือธรรมแสดงในจิตท่าน ขณะแสดงลวดลาย เป็นขณะสามรอบจบลง อันเป็นวาระสุดท้ายแห่งสมมุติกับวิมุตติทำหน้าที่ต่อกัน และแยกทางการเดินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ตลอดคืนวันนั้น ท่านว่าท่านปรงความสลดสังเวชในความโง่เขลาเต่าตุน ซึ่งเปรียบเหมือนหุ่นตัวท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีประมาณ จนน้ำตาไหลตลอดคืน ในขณะที่เดินทางมาพบบึงใหญ่ มีน้ำใสสะอาด รสชาติมหัศจรรย์ที่ไม่เคยพบมาก่อน ชื่อว่าหนองอ้อ และอ้อนี้เองหรือที่พระพุทธเจ้าและสาวกท่านค้นพบว่าหนองอ้อและประกาศธรรมสอนโลกมาได้ตั้ง สองพัน กว่าปีแล้ว เพิ่งมาพบวันนี้ และกราบพระคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์อย่างถึงใจ โดยกราบแล้วกราบเล่าอยู่ทำนองนั้นไม่อิ่มพอ ถ้ามีคนไปพบเห็นเข้า ซึ่งกำลังนั่งปรงธรรมสังเวชด้วยน้ำตา และก้มกราบแล้วกราบเช่นนั้นคงจะมีความรู้สึกผิดปกติขึ้นมาทันทีว่าสมณะรูปนี้เห็นน่าจะมีทุกข์มากถึงกับน้ำตาร่วงไหลออกมาและคงกราบกรานสารกล่าวเพื่อวิงวอนเทวดาอารักษ์ที่สิงสถิตอยู่ในทิศนั้นทั้งหลายให้ช่วยระบายคลายทุกข์ให้อย่างแน่นอนหรือมิฉะนั้นคงจนเข้าขั้นแล้วเป็นแน่ดังนี้แน่นอนเพราะเป็นกิริยาที่ผิดปกติเอามากในเวลานั้นความจริงก็คือท่านถึงพุทธธรรมะสังฆะประจักษ์ในใจคำว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตและเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทางมารยาทของบุคคลผู้มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมในใจจะพึงทำฝืนทนอยู่มิได้ในคืนวันนั้นชาวเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนชั้นต่างๆทั้งเบื้องล่างทุกทิศทุกทางหลังจากพร้อมกันให้สาธุการประสานเสียงเป็นสำเนียงไพเราะสนอโสตจนสะเทือนโลกธาตุเพื่อประกาศอนุโมทนากับท่านแล้วยังพร้อมกันมาเยี่ยมฟังธรรมท่านอีกวาระหนึ่งแต่ท่านไม่มีเวลารับแขกเพราะภารกิจเกี่ยวกับธรรมขั้นสูงสุดยังไม่ยุติลงเป็นปกติท่านเป็นเพียงให้อาณัติสัญญาณบอกชาวเทพทั้งหลายให้ทราบว่าท่านไม่ว่างโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ชาวเทพทุกภูมิพากันกลับไปด้วยความสมนัตยินดีทั่วกัน ที่ได้มาเห็นวิสุทธิเทพในคืนแรกที่ท่านเห็นธรรมพอสว่างออกจากที่ภาวนาแล้วท่านยังหวนระลึกถึงธรรมที่แสดงความอัศจรรย์ในตอนกลางคืนอยู่ไม่ได้ลืมทั้งขณะที่แสดงความหลุดพ้นทั้งขณะ ทั้งขณะที่แสดง ความหลุดพ้นทั้งขณะที่แสดงสามรอบตอนสุดท้ายที่แสดงความหมายต่างๆให้ท่านเห็นอย่างละเอียดละออทั้งหวนระลึกถึงคุณของต้นไม้ที่ท่านอาศัยนั่งภาวนาและสถานที่อยู่อาศัยตลอดชาวบ้านที่ให้ทานอาหารปัจจัยความเป็นอยู่ทุกอย่างตลอดมาจนถึงเวลาบิณฑบาตซึ่งทีแรกท่านนึกจะไม่ไปบิณฑบาตมาฉันโดยคิดว่าเท่าที่เสมอเสวยวิมุตติสุขตอนกลางคืนมาถึงบัดนี้ก็พอกับความต้องการอยู่แล้วแต่อดคิดเมตตาสงสารชาวบ้านป่าเขาที่เคยมีบุญคุณต่อท่านไม่ได้เลยจำต้องไปทั้งที่ไม่ประสงค์จะไปขณะออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านชาวเขาสายตาปรากฏว่าตั้งหน้าตั้งตาจับจ้องมองดูชาวบ้านทั้งที่ลงมาใส่บาตรทั้งที่อยู่ตามบ้านตามเรือนตลอดเด็กเล็กๆที่เล่นคลุกฝุ่นตามหน้าบ้านหลังเรือนด้วยความสนใจและเมตตาสงสารเป็นพิเศษทั้งที่แต่ก่อนไม่ค่อยมองดูใคร แม้ประชาชนทั้งบ้านก็รู้สึกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษมองเห็นท่านแล้วต่างยิ้มย่องผ่องใสไปตามๆกันกลับมาถึงที่พักแล้วใจก็อิ่มธรรมธาตุขันธ์ก็อิ่มพอในอาหารทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือฉัน จิตใจและธาตุขันธ์ไม่รู้สึกหิวโหยอะไร แต่ฝืนฉันไปตามจารีตของขันธ์ที่มีความสืบต่อกันด้วยอาหารปัจจัยเป็นเครื่องประสานขณะฉันอาหารก็ไม่มีรสชาติมีแต่รสแห่งธรรมท่วมท้นไปหมดทั่วร่างกายจิตใจเข้าในบทธรรมว่ารสแห่งธรรมชำนะซึ่งรสทั้งปวง ในคืนต่อมาชาวเทพทั้งหลายที่มีความหิวกระหายในธรรม ได้พากันมา เยี่ยมท่านเป็นพวกพวก ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างแทบทุกทิศทุกทาง ต่างพวกก็มาเล่าความอัศจรรย์แห่งรัศมีและอานุภาพแห่งธรรมของคืนวันนั้น ให้ท่านฟังว่าเหมือนสวรรค์วิมานพิภพครุฑนาคเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ทุกชั้นทุกภูมิในแดนโลกธาตุสะเทือนสถานหวั่นไหวไปตามๆกันพร้อมกับความอัศจรรย์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนส่งแสงสว่างไปทั่วพิภพเบื้องบนเบื้องล่างไม่มีประมาณผู้มีญาณหยั่งทราบต้องสามารถมองเห็นกันได้ทั่วแดนโลกธาตุไม่มีอะไรปิดบังเพราะความสว่างไสวแห่งธรรมที่พุ่งออกจากกายจากใจของพระคุณเจ้ายิ่งกว่าความสว่างของดวงอาทิตย์ร้อยดวงพันดวงเป็นไหนๆใครไม่เห็นและเกิดความอัศจรรย์ก็นับว่าเหลือทนที่เกิดเป็นคนเป็นสัตว์นอนค้างโลกอยู่เปล่าๆนอกจากสัตว์ตัวมืดมิดปิดทวารเอาเสียจริงๆจนไม่มีช่องว่างเอาเลยถึงจะไม่รู้ไม่เห็นความอัศจรรย์ของคืนวันนั้นใครอยู่ที่ไหนต่างก็ตะลึงพรึงเพริดเกิดความพิศวงงงงันและอัศจรรย์ไปตามๆกันพวกเทวดาในภพภูมิต่างๆจึงได้พากันเปล่งเสียงสาธุการเพื่ออนุโมทนาโพธิสมภารที่เกิดจากบุญบันดาลเพราะบารมีของพระคุณเจ้าเป็นเสียงเดียวกันทำไมอัศจรรย์ถึงขนาดนั้นใครจะได้รู้ทั่วถึงกันเลยนับว่าพระคุณเจ้ามีบุญหนัก ศักย์ใหญ่มีวาสนาบารมีแก่กล้าสามารถทำให้มวลสัตว์มากมายหลายภพหลายภูมิได้อาศัยพึ่งร่มเงาแห่งความร่มเย็นจากบารมีท่านได้เป็นสุขทั่วหน้ากันนานๆทีถึงจะมีสักครั้งผู้ไม่มีบุญวาสนาไม่ว่ามนุษย์มนาเทวดาอินทร์พรหมใต้น้ำบนบกในเวหาอากาศทั่วไตรโลกธาตุเกิดมาตายเปล่าไม่ได้พบได้เห็นอย่างง่ายดายทั้งนี้นับว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีบุญชักนำมาวาสนาตามส่งถึงได้พบได้เห็นได้กราบไหว้บูชาท่านอย่างสมใจและได้ฟังโอวาทคำสั่งสอนที่ท่านเมตตาชี้แจงพอเป็นแสงสว่างแก่จิตใจและทางดำเนินเพื่อภพภูมิอันสูงส่งขึ้นไปด้วยความสดชื่นตื่นตัวพอพวกเทวดาที่ลงมาจากชั้นและที่ต่างๆกลับไปตามวาระของตนซึ่งมาในเวลาต่างๆกันแล้วท่านก็เริ่มรำพึงธรรมที่ได้รู้เห็นมาด้วยความทุกข์ยากลำบากปรากฏได้ความสำหรับท่านผู้อ่านท่านผู้ค่อนข้างปฏิบัติยากผิดธรรมดาว่าธรรมรอดตายถ้าไม่รอดตายก็คงไม่ได้พบเห็นแน่นอนเมื่อพยายามแหวกว่ายจนถึงฝั่งแห่งความปลอดภัยไร้ทุกข์แล้ว